ไม่ที่ว่าเขาอ่ะ
เองกลึงเพลาเองรู้เหรอตึงแค่ไหน รูแค่ไหน
แท่นกลึงผมมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวเลขที่จะใช้อ่ะ
แท่นกลึงผมมันไม่ได้เลย ของพี่มันได้
ได้แนวลอกอ่ะกูหากินประจำอ่ะ ไม่มีลอกช่วยอ่ะไม่ต้องแดกเลยอ่ะ ยกของขึ้นยกของลงไม่ได้
เออบีมเล็กๆขายบ้างเอาเก็บไว้บ้างนะ
ฮะ
บีมอ่ะ
บีม
อืม
โอ้คันลอกก็มีขายลาซาด้าแหม
โอ้
ก็ได้ตังค์ทุเรศตัวยากแค่ไหน
เวลาถอยหลังก้านมันกระดกลงนี่หว่าพี่
ใช่แต่ว่ากระทุ้งร่องรีบมันทำไม่ได้ เข้าใจป่ะกระทุ้งรีบมันทำไม่ได้